มค่ะ
สวัสดีค่ะ จะมาเก็บเห็ดนี่ค่ะ มาเก็บเห็ดค่ะ
แล้วอันนี้ไปเก็บมาจากไหน
มาจากเมื่อกี้นะคะ
อ๋อ เก็บมาจากเมื่อกี้นะครับ วันนี้
งั้นหนูเก็บเลยนะ
ว้าว น้องมนต์หักแล้ว น้องมนต์เก็บไม่เป็น เก็บอีกค่ะ มีไหนอีก
อันนี้ทิ้งเลยไหม
เนี่ยนะ อันนี้เอาใส่ในถังค่ะ เก็บเสร็จแล้วเอาใส่ในถัง
เก็บยังไง ตรงไหน ไหนอีกเลยอ๋อตรงนี้ ไอ้อย่างนี้
ไหนเอามาโชว์หน่อยค่ะ
นี่ค่ะ
โอ้โห อันนี้คือเห็ดมะม่วงนะครับพอดีฝนมันตกไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ
ไปเลย ไง
ตอนนี้มันก็เริ่มแทงขึ้นมานะครับ น้องน้ำมนต์ก็พามาเก็บนะครับ
เมื่อกี้หนูเก็บอันนี้ด้วยนะ อันนี้ก็เก็บเลยเอง
โอเค เก็บแล้วไปใส่ไหนคะ
ใส่ในนี้ค่ะ นี่
มีอีกไหมเอ่ย ตรงนี้ก็เอาให้หมดเลยครับ นี่ครับ
เอ๊ะเหรอคะ ค่ะ
โอเค
อะไร
ครับผม ไหนลองจับมาโชว์ดิ เอามา
นี่ค่ะพ่อ
ไหนครับ โอ้ เป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ ทางระยองเขาเรียกว่าเห็ดมะม่วงนะครับ หรือเห็ดตับเต่านะครับ
มะม่วง เต่า
โอเค
ลูกเก็บอีกเงินหนึ่งมาให้นะ
วันนี้ น้องน้ำมนต์เก็บมาก่อนหน้าแล้วนะครับ ได้ก็
เนี่ย
เยอะอยู่นะครับ
ก็ นี่
อันนี้ก็จะออกเป็นประจำเลยนะครับ
อันนี้
ถ้ามีความชื้นนะครับ โอเค เราไปหากันต่อ
แล้วเราจะเก็บตรงไหน
ตอนนี้น้องน้ำมนต์ก็กำลังหาอยู่นะครับ นี่ไง นี่ไง นี่ไงเจอแล้ว
เจอแล้วเอาใหม่
นี่ไง นี่ไงครับเก็บเลย
โหเอาใหม่
เก็บเลย
โหเอาใหม่ดิ
เก็บเลยครับ นี่ไง
ไม่ใช่เอาใหม่
<laughs> พอเก็บเลยนะครับ
หา เอาพ่อโอ้ยลูกเก็บเองเอาใหม่
แล้วน้องมนต์เก็บเร็ว
หาใหม่หาใหม่ หาใหม่เป็นเลยนะคะ ที่
มดกัดด้วยนะครับ มีมดด้วย เอามาเร็ว เอามาใส่ โอเค เสร็จแล้วน้องน้ำมนต์จะเอาไปทำอะไรครับนี่ เอาไปให้คุณแม่เหรอครับ
ไปให้คุณแม่
เอาให้คุณแม่ไปทำอะไร
เอาไปแกงค่ะ
ไปแกง โอเค เอามาโชว์
นี่ค่ะ
โอเค
ไม่ใช่เย็นแล้วนะคะเย็นจื้อ
เดี๋ยวเราไปหากันต่อนะครับเดี๋ยว
เย็นจื้อเลยเย็นจื้อเลย
จะอัปเดตให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีก่อนน้องน้ำมนต์ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย